ขอให้เทพพญดาอินพรมยูยทรงให้มันสมมาตรมุ่งพรคอยคูสุนแนวอายุวันโนสุขังพลังเทินกาบสุขสบายดีพอแม่พี่น้องป้องปายมดสุขูสุคนเมื่อนี้เขาจะมาเว้าเกี่ยวกับคำอวยไซให้พรหรือว่าคำผูกคอต่อแขนสำหรับค้นเดินทางไกล แล้วบทอวยพรบทนี้ก็ใช้สำหรับผู้ญิงที่จะเดินทางไกลโบว่าจะเดินทางไปยามพ่อยามแม่เดินทางไปยามพี่ยามน้องหรือว่า คนเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ใต้อยู่เหนือหรือ,อยุดสถานที่ต่างๆหรือว่าแม่ค่าซาขายหรือว่าคนเฮ็ดธุรกิจเวียกงานใ,นใดๆก็ตามเมื่อมีการเดินทางเพื่อให้เป็นสิริมงคลดังนั้นคําอวยพรก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สําคัญเพื่อให้เป็นคนกําลังใจและเพื่อให้เป็นสิริมงคลแกเ่เฮาและเพื่อให้เป็นสิริมงคลในการออกเดินทางคําอวยไซให้พรสําหรับคนเดินทาง ้างไก่วาดังนี้ให้กวดนี้ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเข้าดีกวดเข้าดีกวดเข้าขวัญเจ้ามาอยู่เนื้ออยู่คิ้งเด้อเอ้ยเด้อขั้นว่าผูกเบื้องไ้ายนั่นก็ให้ขวัญเจ้ามาคั้นว่าผูกเบื้องขวานั่นก็ให้ขวัญเจ้ายู่ยามเจ้ายู่ขอให้เจ้านั่นมีไสยามเจ้าไปขอให้เจ้านั่นมีโซ่ ยามเจ้าอยู่อย่าได้มีอันค้ายามเจ้ามาอย่าได้มีอันคลองให้เจ้าเมื่องหอดพีหอดน้องหอดบ้านหอดเมืองอย่าได้มีอันเครื่องแนวใดจากอย่างขั้นม่นเจ้าคิดต่างกะให้ยากไปยากมาไปทางน้าให้มีผูทรงทางเหือ ไปทางเหนือให้มิผูถือหาบให้มิผูซะผมให้พัดวียามเอื้อยเมื่อยอวยข้างเหนือและข้างใต้ให้เอื้อยเจ้าสบายพร้อมสู่อันขันเจ้าปากน้ำไผให้เขาโ่้มือไวโบวาน้อยวาใหญ่เบาัยเจ้าคุณขอให้เป็นจ้าบุญกุศลซาดแล้วขอให้คุณผรากแก้วปกปักหักษาขันเจ้าไปน้ำทางอย่าได้มิผูของเกี่ยวคาลดคาละขันเจ้าอยากกินอย่างกระโบอึดพีน้องไปซื้อ มาให้สู่กินให้เจ้าปานองค์อินอยูเทิงสั้นฟ้าขอให้เทพพญดาอินพรมยู่สงให้มันสมมาตรมุ่งพรอนคอยครูสุนแนวอายุวันโนสุขังพลังเทินขอขอบใจละลายที่ติดตามฮับเบิงฮับสม